นี่แหละจ้าข้าวสาวไทยเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เขาก็กินคู่กันกับสลัดเนาะค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตเนาะค่ะ จ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ถ้ามัก สวัสดีจ้าพี่น้องมาพี่น้องเขาได้หยังกินเนาะค่ะ สาวไทยกับสิมาเฮ็ดข้าวอบหมกไก่เนาะค่ะ ก่อนอื่นเขาก็ใส่น้ำมันเลยเนาะค่ะ สาวไทยก็เคยเฮ็ดแล้ว เนาะค่ะ ใส่น้ำมันแล้วว่านี่มีหยังมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็ขิงเนาะค่ะ ใส่เข้าไปเลย ก่อนอื่นเราต้มไก่ก่อนเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงมี คะนอ ก้านพลู แล้วก็ผงขมิ้น พริกไทยดำ แล้วก็ ผงยี่หร่า แล้วก็ผงกะหรี่เกลือเนาะค่ะ ผสมกันก่อน ว่าเราสิบ่ใส่หมด สิต้มไก่ซะก่อน เพียงไว้ถ้าใส่ข้าวนำ ใส่ใบกะว่านไปแล้วเด้อค่ะ ใบกะว่านนำ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไก่พี่น้อง ทีนี้เราก็สิใส่น้ำเนาะค่ะ เพื่อต้มไก่ให้สุกเนาะ รอไก่ให้สุกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจังสิได้หุงข้าวกันเนาะค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาทอดพวกนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิมาทอดพวก มะเขือม่วงแล้วก็มันฝรั่งเนาะค่ะ สำหรับ หุงข้าวเนาะค่ะ น้องเขาได้หยังกินค่ะพี่น้อง สาวไทยก็จักสิกินหยังแต่ละมื้อเนาะค่ะ จักแนวสิกินแต่ละมื้อ ก็กิน ที่นี่เขาก็กินข้าวแบบข้าวหมกไก่ บ่ใส่ไก่ก็ใส่เนื้อบ่ใส่เนื้อก็ใส่กุ้งเนาะค่ะ ก็แบบเก่าๆแหละพี่น้องแต่ว่าเขาก็ ส่วนหลายสิบ่กินข้าวเนาะค่ะ ส่วนหลายก็สิกินขนมปังแล้วก็กินเนยไป กินข้าวรอบหนึ่งคือบ่าย 2แล้วก็บ่กินอีกเลยเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็กินนมกินเนย ยามมื้อเช้านี่บ่กินเด้อค่ะข้าวยามมื้อเช้าส่วนหลายก็สิกินพวกโยเกิร์ต ขนมปังเนาะค่ะ แต่ว่าสาวไทยก็กินแน่อยู่ อาหารอีสานสาวไทยสิเฮ็ดกินช่วงค่ำเนาะค่ะเพราะว่าสาวไทยก็บ่ได้เบิ่งเพราะว่าสาวไทยกินคนเดียว ช่วงบ่าย 2นี่คือสาวไทยเฮ็ด อาหารอาหรับเนาะเฮ็ดอาหารบ้านเขาเนาะ อันนี้ก็ทอดบักเขือม่วงแล้วพี่น้อง ทอดพอมันเหลืองเขาก็เอาพักไว้เนาะค่ะ ไว้สำหรับหุงข้าวเนาะ แล้วก็ ทอดแครอท สาวไทยก็มาอยู่คูเวตได้3 ปีแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานเด้อเป็นแม่บ้าน อยู่แต่บ้านงานบ่ได้เฮ็ดหรอกค่ะ มาปีแรกสาวไทยเฮ็ดอยู่สาวไทยเฮ็ดวีซ่ามาเฮ็ดงานมาปีแรก ตอนนี้ พ่อใหญ่ว่าบ่ให้เฮ็ด คนอาหรับเขาสิบ่ปล่อยให้เมียเฮ็ดงาน ในสาวไทยอยากเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าเงินอยู่นี่มันขึ้นมันเป็นค่าเนาะค่ะ แต่ว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้เฮ็ดงานก็ยังว่า สิได้มีเงินเนาะค่ะ บางเที่ยสาวไทยก็ไปส่งรองเท้านำพ่อใหญ่อยู่เห็นเราออกไปส่งข้างนอกเนาะค่ะ บริษัทเนาะค่ะ ว่าพ่อใหญ่ก็ไปแน่บ่ไปแน่บริษัทก็ได้ แต่ว่าบริษัทก็บ่ได้เฮ็ด ปิดมาสิ3 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยจ่ายเงินเดือนลูกน้องพนักงานนี่ค่ะ ที่นี่จ่ายอยู่เนาะจ่ายครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทอดมันฝรั่งค่ะพี่น้อง บริษัทก็บ่แม่นของพ่อใหญ่ดอกพี่น้องบริษัทของพี่ชายเนาะของครอบครัวเขา หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นพักเนาะค่ะ นี่แล้วเนาะค่ะต้มไก่เนาะค่ะ ไก่สุกแล้วเนาะสาวไทยก็สิหุงข้าวเนาะค่ะบัดนี้ เราก็ตักไก่ขึ้นเนาะค่ะจากหม้อเนาะ นี่เราสิหุงข้าวเอาไก่ลงค่ะ เห็นกันบ่คะ เห็นอยู่ดอกเนาะ นี่ไผจับให้ได้พี่น้องกล้อง ไก่ลงแล้วเราก็เอาพวกบักเขือม่วงทอดลงค่ะ แล้วเอาข้าวพี่น้องข้าวตกเนาะ ข้าวสาวไทยกับแช่น้ำเด้อพี่น้องว่าเขาอยู่นี่แช่น้ำหน่อยนึงเนาะค่ะแช่ประมาณ10 นาทีเนาะ ว่าเขาอยู่นี่เป็นอย่างจังเม็ดยาวเนาะค่ะเคล็ดลับหนึ่งคือแช่น้ำข้าวบ้านเฮาอ่ะมันอาจสิแข็งคันแช่น้ำเนาะ มันข้าวแข็งอาจสิเฮ็ดได้เด้อพี่น้องแช่น้ำไว้ประมาณ10 นาทีเฮามาหุง มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเม็ดยาว ก็เคี่ยๆกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำ สังเกตเบื้องหุงข้าวอะ เติมให้น้ำขึ้นมาพอดีพี่น้อง มันเฮาใส่น้ำหลายมันก็สิแฉะ ใส่ถ่วมจักหน่อยอะใส่น้ำให้มันถ่วมจักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็เครื่องปรุง ที่เฮาย่าง ก็ใส่เข้าไปเลย เฮาใส่น้ำเข้าไปหน่อยนึงแล้วเฮาก็ใส่น้ำซุปไก่เฮา ที่เฮาต้มมื้อหันนี่ค่ะ ใส่ลงไป ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เปิดไฟหุงข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกทีนึงว่าหุงแล้วสิเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่แหละจ้าข้าวสาวไทยเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เขาก็กินคู่กันกับสลัดเนาะค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตเนาะค่ะ จ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ถ้ามัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า ชื่อมัน مقلوبةเนาะ ชื่ออาราบิกเนาะสาวสันชื่อไทยเฮาก็ข้าวอบไก่จังซี่ล่ะจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ